ผมก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าดาราที่ร้องเพลงลูกทุ่งได้เนี้ยที่สุดนี่แหละครับเอกหลักสิโรดนีดยอดนอกเหนือจากกรุงศีวิไลรอเจ็ดชั่วโมงแกรแ้องแหลยาวแกแกยอ่ะเมื่อกี้คุยกับลูกสาวก็คือน้องแอลแอลบอกว่าเ๊ะเราต้องขึ้นร้องเพลงไหมเนี่ยงานเราไปโจ้าภาพ บอกว่าก็คงขึ้นได้เพราะป่าร้องไปแล้วเจ้าภาพร้องนำแล้วเพราะว่าการร้องเพลงเนี่ยอยู่คู่กับพวกเราตลอดเวลาโลทด้าน้องแอลแล้วก็ป่าไอ้กลุ่มศิวิไลของเราก็น่ารักแบบนี้เรื่อยมาในสุดยอดของการแล่แหล่ต้องโน้นแล้วก็ไปได้เรื่อยเปื่อยไม่รู้ละคนในงานเนี่ยมีทั้งหมด400คนในแกลเลตเอยชื่อได้ทุกคนครับสุดยอดของ C ดีกลุ่มศิวิไลแล้วก็วันนี้วันนี้เรากจะเป็นงานบุชและถือว่าเป็นงานฉลองความสำเร็จด้วยครับครับโอ้โห พวกเราก็พอยินดีไปด้วยยอมรับครับว่าโอการฝ่าฟันครั้งนี้สุดยอดจริงๆอ่าได้ข่าวว่าจาบระยองก็มาใช่ไหมจันทบุรีอภิชาติเจ้าคุณจ้าเล็กคุณจ้ารล็กสองหล่อใหญ่อ่าครับผมลูกพี่หลวงพี่ชัยหนึ่งท่านที่เราก็ยินดีมากๆนะครับอ๋อยู่เระอยู่โดนนะฮะโอเคอ่ะโอเคนะครับวันนี้ผมมีความสุขมากๆแล้วก็ขอบคุณแขกผู้เกียรติคอยทุกท่านโชคดีผมมอบเวทีนี้ให้ต่อกับท่านอาจารย์สดใสลุงโพทองครับ คุณเอ,อ็เอรังสีโรคกครับคเมื่อกี้กว,ว่ามตรงตว่าคุณเอ็รังสีโรกเราได้ดีมากใช่เจ้าของเพลงน่าจะไปเรื่องเขาเพลงแล้วาแเปลี่ยนเพลงใหม่เลยเอาระน้องบอลอะไหมยินดีต้อนรับในห้างมณิษฐตีเรียนครับจาก5ทโพนีน่มาแล้ว ไก็ไม่รู้เสียโอค๊คเราอยู่ตรงโน้นเนี่ยโอ้ขอบพระพคุณมากครับเสียโอ๊คมาแล้วเหรอตาเสียโอ๊คให้มาแล้วเนี่ยแล้วทำไมให้คนเดียวล่ะครับเสียจ้าลึกก็ยังเฉยอ,อยู่เลยเสียจ้าลึกไม่รู้ เนี่ว่าเป็นพี่เกิดเขาสงสัยเลยเขากว่าสงสัยบางคนมันปะกองจริงๆแล้วไม่เกิดอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้บ้านละกาเวลาบ้านละกาแล้วครับเป็กก็เสมือนน้องชายของท่านสอคุณมชีวิไลครัข้าวโพดขึ้นตลอดครับแล้วผมทำนายมาตั้งแต่ก่อนนี้แล้วว่าถ้าคนไม่เลือก ซอสคุณมิีวิตไรผมก็ว่าตอนนี้คนบ้านเราจะคิดยังไงเนาะผูดีคู้ดีผู้ดีงานแปดงานสิงานไม่เคยขาดสุดท้ายผมเคยมาแล้วก็มาช่วยกันอยู่เลยนะครับเพราะว่าเมืันก็พิซซ่าเนาะมาทุกงานแล้วแกก็ลงทุนมาแล้วก็นี่นะครับผลออกมาก็คือความสำเร็จเพราะว่าทุกวันนี้ผมก็ทำไว้นะการตกประกอบตกอ่ะผมคงรับใช้แค่นี้ครับคิดกินร้อีกเยอะมากไป <differences S 2> และเดี๋ยวโอกาสหน้าเราคุยจะพบกันขอบคุณอีกครับบอกร่ทั้งโชคดีมีความสุขขอบคุณทุกคนที่วมร้อครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณพี่น้องชาว